3 2 1ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีร่าลดาเองค่ะ
สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าลดาค่ะ
ใหม่ลดาค่ะ
จ๋าลดานะคะ
สวัสดีค่ะแพรลดาค่ะ ถ้าไม่เคยรู้จักเลยอ่ะจะคิดว่าเราเป็นคนแบบ
เรียบร้อยเป็นแบบ
หวานๆใสๆเด็กๆแบบว่าทำงานหนักไม่ได้บอบบาง
คุณหนูอะ
น่าจะเป็นคนแบบเข้าหายากนิดนึงมั้งดูยิงยิงดูเงียบเงียบอะไรประมาณอย่างเงี้ย
มีคนชอบทักว่าหนูหน้าเหมือนนัทมีเลียไม่รู้ว่าใช่เปล่า
จ๋าทำงาน audit อย่างเงี้ยทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยจ๋าแบบ joy งานตลอดเวลาบางคนจะบอกว่าจ๋าเป็นคนเหมือน perfectionist อะ
ด้วยลุคจ๋าอะไรเงี้ยมันดูโตกว่าวัยก็ทำให้ดูเป็นคนจริงจังละหนึ่ง
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้แบบเฮ้ยตึงตลอดเวลา
แล้วหลายๆคนก็มาจะตกใจนะว่าไม่คิดว่าใหม่จะแบบพูดเก่งขนาดนี้เหมือนแบบอยู่ในรูปกับอยู่ในคลิปอะเหมือนเป็นคนละคนอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็เป็นคนเดียวกันแหละแค่แบบว่าเหมือนในรูปบางทีมันก็นำเสนอแค่ด้านหนึ่ง นิสัยส่วนตัวของใหม่เป็นคนงงๆค่ะพี่เติ้ล
ส่วนตัวก็คือแบบก็เรียบร้อยแหละหนูไม่ใช่คุณหนูเลยค่ะ
จะ
ไม่ทำกิจกรรมไม่ค่อยอะไรเลย
คือจ๋าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย
ทำอยู่สองอย่างเรียนหนังสือกินหมูกระทะเรียนหนังสือกินหมูกระทะอะไร
คือคุณพ่อหนูเป็น CEO พวกธุรกิจอาหารทั้งหลายแหละ
อ่ะอย่างเงี้ยพ่อหนูเป็น CEO ทำไมหนูไม่สมัครบริษัทคุณพ่อคะ
อ๋อคุณพ่อไม่ให้มาค่ะพ่อบอกว่าเดี๋ยวคนเกรงใจหนูบอกว่าไปที่อื่นเลยเขาเริ่มจากการเป็นแบบศูนย์เลยแบบเขาก็เลยอยากให้ลูกๆสู้นะแบบว่าต้องผ่านทุกอย่างด้วยตัวเอง
หรอ
เป็นคนยิ้มง่ายแบบเฮฮา
จริงๆแบบเป็นคนแบบตลกแหละเป็นคนพูดง่ายคุยง่ายร่าเริงคุยไปทั่ว
ชอบอะไรที่มันจัดการได้ที่เราสามารถ manage ได้
เป็นคนชอบวางตารางชีวิต
ไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์เอางี้ละกันเพราะว่าเราเป็นคนที่อยากจะวางแผนทุกอย่างตลอดเวลา
จนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตึงไปหรือเปล่า
พอเรามีนิสัยชอบวางแผนอะมันจะทำให้เราเป็นคนคิดมากแล้วก็เครียดง่ายประมาณหนึ่ง
เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันไม่ต้องตึงขนาดนั้นก็ได้
วางแผนประมาณหนึ่งพอแต่ก็ยืดหยุ่นมากพอที่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าแก้ไขมันได้
คุณพ่อคุณแม่จะรู้กันดีว่าเป็นคนดื้อมากห้ามพูดคำว่าไม่ถ้าไม่อยากให้ทำตอนนั้นคือตั้งใจที่จะไปสมัครแอร์ระหว่างทางไปอ่ะรถชนก็คือตกข้างทางเลยอ่ะคือลืมตาขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยจนเพื่อนอ่ะก็เลย remind ว่าแกกำลังจะมาสมัครแอร์นะอะไรเงี้ยรีบกลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องมาแล้วนี่ก็แบบไม่ยอมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไปได้ยังไม่เจ็บพี่ปอเต็กตึงก็แบบหนูไหวจริงๆเหรอแบบไม่หนูไหวค่ะพอถึงเข้าห้องสัมภาษณ์อ่ะกรรมการก็งงแบบหนูเป็นอะไรมาเพราะว่าแบบหน้าตรงเนี้ยถลอกแล้วผิวตรงเนี้ยช้ำแบบเป็นสีเขียวเลยอ่ะ
ได้งานมันไหม
ได้งานสิ
เออเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าจำ moment นี้ไว้นะ moment ที่อยากเป็นมากๆอ่ะจะได้รู้ว่าเวลาพอไปทำงานแล้วมันเหนื่อยมันหนักมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงเห็นความพยายามของเรา
ถ้าใหม่มีตัวเองเป็นไอดอลจะตลกไหมคะ เราเป็นคนอะไรที่แบบเราอยากทำอะไรเราทำเราไม่คิดเยอะเชื่อในตัวเองว่าฉันอยากทำฉันต้องได้ทำฉันลุยสุดก็เลยมองว่าตัวใหม่เองก็เป็นไอดอลให้กับตัวใหม่เหมือนกันที่รู้สึกว่าถึงแม้ชีวิตที่ผ่านมาจะผ่านงานมาเยอะมากแบบทำนู่นทำนี่มาเต็มไปหมดอะแต่ถ้าเกิดว่ามันถึงโอกาสที่เข้ามาหรือว่าถึงงานที่รู้สึกว่าเรายังแบบกล้าอยากทำอะก็แบบไม่ปิดกั้นตัวเองที่จะให้ลองไปทำค่ะงงๆใหม่ก็งงเหมือนกันค่ะ ที่ใหม่มาสมัครเพราะว่าใหม่รู้สึกว่าใช่ก่อนหน้านี้ใหม่ทำงานมาหลายอย่างจริงแบบเดี๋ยวก็เป็นนักแสดงเดี๋ยวก็ไปเป็นดีเจเดี๋ยวก็ไปเป็นไอดอล
จริงๆ หนูก็เคยเป็นพิธีกรที่ช่อง 3 รายการ Strawberry Cupcake เคยเป็นไอดอลมาด้วย
แต่ใหม่รู้สึกว่ายังไม่มีอะไรอะที่ใหม่จะเรียกว่ามันประสบความสำเร็จสำหรับใหม่อะใหม่ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกงานที่ถ้าเราเข้ามาทำแล้วเราได้ทำแล้วถ้าเราแบบสามารถพาตัวเองไปเรื่อยๆอยู่ในเส้นทางเนี้ยมันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่น่าจะสร้างความรู้สึกให้เราว่าเราประสบความสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ในช่วงที่แบบเราเรียนจบแล้ว แล้วเหมือนมันเคว้งเคว้งอะค่ะ ว่าเราจะไปทางไหนต่อ เราอยากทำสิ่งที่ชอบ หรือว่าเราจะไปเลือกทำสิ่งที่ไม่ชอบ คือตอนนั้นที่หนูเข้ารอบ 40 คนน่ะ คือสัมภาษณ์งานผ่านแบบจากบริษัทเขาบอกสัมภาษณ์งานผ่านแล้วไปเริ่มงาน หนูก็เลือกแบบไม่ไปละกันขอไปละดาดีกว่า ถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าจะติดไปจนถึงรอบสุดท้ายหรือเปล่า
คือจ๋าเป็นคนที่ขี้กลัว แล้วก็ชอบอยู่ใน safe zone แต่จ๋ารู้สึกว่าเราก็ กลัวมานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ
น่าจะก่อนวันสุดท้ายแบบ
เห็น ad โฆษณายิงมา
จะเห็นแต่ก็เลยกดจ๋าโดนพี่เฟื่องตกพี่เฟื่องพูดบอกว่าถ้าเรามีความเชื่อ
ถ้าคุณเชื่อว่าความรู้นำไปสู่โอกาสที่ดีกว่า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับลดาในการขับเคลื่อนโลกนี้ไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะ
อันนี้คือประโยคที่ตกจ๋าเลยนะ
แปลว่า ad ยิงได้ถูกกลุ่มเป้าหมาย
เราอยากถ่ายทอดออกมาเราอยากบอกไอ้สิ่งเนี้ยมันน่าจะไปได้แหละ
วันที่ปิดรับสมัครวันสุดท้ายคือวันที่ 26 แล้วแพรวสมัครวันที่ 24 กะว่าแบบเอ้ยเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองเบาๆวันที่ 25 อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ลังเลเลยที่จะสมัคร เพราะเราคิดมาแล้วว่าเราจะเสี่ยง
มันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยแต่นี่คือโอกาสทั้งนั้นที่เขาก็ให้เราเหมือนกันเลย
กว่าจะ train กว่าจะอัดคลิปแต่ละคลิป
โอ้ยเจอมาเยอะมาก
ได้แบบเรียนเยอะมากเลยอะ
ตอนแรกอะเราไม่คิดว่ามันจะแบบหลายรอบขนาดนี้
เราซ้อมหนักมากแพรจะเอาสคริปต์เดิมเนี่ยแหละมาก่อน1อันแล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งเอาไว้เขียนที่เป็นสรุปของเราเองแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งเอาไว้เขียนเหมือนเป็นโครงร่างเหมือนสารบัญอะมือถือนะเราจะพูดเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องดีไซน์ มีเรื่องของกล้อง มีเรื่องของสเปค
ทำการบ้านเยอะทำการบ้านหนัก
คือแปะไว้ในห้องน้ำอะแล้วเล่าให้ตัวเองฟังก่อน พอเล่าให้ตัวเองฟังปุ๊บป้ายยาเพื่อนป้ายยาคนนั้นป้ายยาคนนี้ เล่าให้ทุกคนฟังทุกวันวันละ1ครั้ง แล้วก็จะให้ทุกคน feedback มาว่าแบบเข้าใจไหมเรื่องที่เราเล่าอะไร
คือเราอยากได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนครั้งแรกๆการคัดครั้งแรกๆเลยไม่ว่าจะส่งคลิปเดียวจะประชุมซูมพร้อมกันหลายๆคนหรือใน Clubhouse อะคือทุกขั้นตอนมันทำให้จ๋าได้เรียนรู้หมดเลยจ๋าต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะในสิ่งที่เราไม่เคยรู้เราต้องมานั่งคิดว่าตัวเราเองชอบอะไรเราสนใจในเทคโนโลยีแบบไหนเราอยากจะพูดอะไรเราอยากจะนำเสนอมุมมองด้านไหนของเราอะไรเงี้ยก็จนได้มา train ได้มาฝึกเรื่องการทำสคริปต์หรือการพูดหน้ากล้องเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชอบคือเราได้รู้อะไรใหม่ๆเยอะมาก
คือรู้เลยว่าตั้งใจคัดแต่ละคนจริงๆ
จนสุดท้ายก็แบบเสี่ยงไปเรื่อยๆก็มาถึงจุดนี้ได้
คุ้มค่ากับการที่จะคว้าโอกาส
ใหม่แบบเชื่อเสมอนะว่าถ้าคนที่มันตั้งใจแบบอะไรจริงๆแล้วอะมันต้องมีคนมองเห็นอะแล้วไม่ใช่แค่คนอื่นที่มองเห็นอะตัวเรามันก็จะตั้งใจมันก็จะเป็นเหมือนแรงผลักดันให้เราแบบ ไปได้เรื่อยๆอะเพราะแบบถึงฉันจะแบบไม่มีความรู้ที่สุดในเนี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าวันนี้ใหม่ตั้งใจแล้วใหม่เจอโจทย์อะไรมาใหม่ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องอะใหม่แค่แบบทำการบ้านกับโจทย์อันนั้นให้ดีที่สุดอะ
สุดท้ายแล้วอะ จ๋าก็ยังต้องพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะหยุดไม่ได้เลยอะแต่ ที่แน่ๆคือมันคุ้มจ๋าเชื่อว่าวันนั้นถ้าจ๋าไม่คลิกอะ แล้วจ๋ามาเห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วโครงการมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบเนี้ยทำไมเราถึงไม่คลิกว่าวันนั้นอะมันเสียดายอะแต่วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่เสียดายละที่จะคลิกไป
ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าพอใจค่ะ
ค่ะยังมองกล้องใช่ไหมคะ
มองกล้องนี้เลยค่ะ
ค่ะยังไงนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวใหม่ลดาคนนี้ไว้ด้วยนะคะบางคนก็อาจจะมาเจอกันครั้งแรกแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะอยู่กันไปเรื่อยๆใหม่ว่าทุกคนก็จะรักใหม่เหมือนกันส่วนใครที่เคยอาจจะเคยเห็นผลงานใหม่มาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะบางคนก็อาจจะแบบติดภาพใหม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนาะแต่ตรงเนี้ยใหม่ก็เหมือนอยากทำจริงๆอ่ะอยากทำมากๆอะค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจกับใหม่นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับใหม่ลดาคลิปต่อจากนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็จะพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดให้เยอะที่สุดแล้วก็ ดึงตัวตนออกมาค่ะ
สำหรับใครที่เพิ่งเคยเห็นแพรวนะ หรือว่าผ่านไปผ่านมามาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ทั้ง The Next LDA ทุกคน รวมถึงแพรวด้วยเนาะเพิ่งได้มาอยู่หน้ากล้องนี้เป็นครั้งแรก ก็อาจจะมีติดขัดบ้างอะไรบ้าง ก็พร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะคะ คอมเมนต์ติชมกันได้เลย เติบโตเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
ฝากทุกคนติดตามมีร่านะคะ และก็สาวๆลดาทุกคนเลย มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้ มาคอมเมนต์มาติชมอะไรได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพัฒนาและก็เติบโตไปกับทุกคนนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อาจจะแบบใหม่มากๆสำหรับการอยู่หน้ากล้องนะคะจ๋าก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาเนื้อหาที่อยากจะมาบอกเล่ากับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี การเงินการลงทุน แล้วก็พวกหนังสือพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้ด้วย ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ ที่เพจจ๋าลดานะคะ JA LDA นะคะ
อยากจะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ อย่างที่จะบอกคือจะเป็น new face ในวงการหน้ากล้องมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับเส้นทางนี้ของจ๋าด้วยนะคะ ก็ฝากเพจจ๊ะจ๋าลดาด้วยนะคะ JYA JYA ขีดลดา ก็พยายามที่จะเข้าไปอัพคอนเทนต์บ่อยๆ พยายามที่จะ แชร์แล้วก็พูดคุยกับทุกคนอยู่เสมอใครมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่านแล้วก็จะตอบหมดเลยนะ พยายามที่จะทำให้เต็มที่ให้ทุกคนแบบว่า happy กับการที่แบบเฮ้ยมีจ๋าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community ลดาแหละ ก็ขอให้ทุกคนแบบว่า enjoy กับลดาในแบบที่มีจ๋าแล้วก็มีแบบที่มีเพื่อนๆทุกคนเข้ามานะคะ ก็ฝากกันติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะคะ